10 นิ้วของกระผมขอพนมก้มกราบสวัสดีครับตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่9ธันวาคมก่อนอื่นนั้นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยและผลหวยลาวทุกงวดนะครับผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่9ธันวาคมครับเลข6ตัวออก049 151 049 151เลข3ตัวบนออก151 151เลข2ตัวล่างออก91 9 1 9 1ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่9ธันวาคมครับเลข6ตัวออก049 151 049 151เลข3ตัวบนออก151 151เลข2ตัวล่างออก91 9 1 9 1ฟังอีกครั้งนะครับ